ผ่านมาแล้ว สอง รอบกับการปิดน่านฟ้าสนามบินดอนเมือง ต้องลุ้นอีกหนึ่งวัน สามสิบ กันยายนนี้ว่าจะมีผลกระทบกับเที่ยวบินมากน้อยแค่ไหน ใครที่มีไฟล์บินวันนั้น อย่าลืมเช็คข้อมูลกันให้ดีกับสายการบินก่อนจะออกเดินทางนะคะ เพราะว่ากองทัพอากาศเขาชี้แจงเหตุผลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยในสื่อโซเชียลมีเดียก็มีการโพสต์นะคะข้อความแจ้งเตือนนะคะสำหรับคนที่มี flight บิน หรือว่าจะต้องออกเดินทางบินนะโดยที่ไปขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะก็บอกเผื่อไว้ว่าจะมีการ delay ของเครื่องบินเกิดขึ้น เนื่องมาจากสภาพอากาศแล้วก็การซ้อมเครื่องบินรบเพื่อที่จะใช้ในงานพิธีสำคัญของกองทัพอากาศนั่นเอง ซึ่งก็อาจจะทำให้เที่ยวบินพาณิชย์บางเที่ยวเนี่ยจะต้องเกิดการ delay ขึ้นได้ แต่ว่าแต่กองทัพอากาศเนี่ยเขาจะปิดน่านฟ้าบริเวณสนามบินดอนเมืองเพื่ออะไร ล่าสุดนะคะทางพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีทางโฆษกกองทัพอากาศก็ได้มีการชี้แจงถึงเหตุผลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะว่า ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ทางกองทัพอากาศจะมีการซ้อมบินเครื่องบินรบเพื่อใช้ในพิธีรับมอบตำแหน่งของผู้บัญชาการทหารอากาศ ซึ่งก็น่าจะมีการปิดน่านฟ้าบริเวณสนามบินดอนเมืองประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะแต่ว่าใช้เวลาจริงเนี่ยน่าจะไม่เกินประมาณ สิบห้า นาทีแต่ว่าก็เป็นการขอปิดเผื่อเวลาเอาไว้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณตั้งแต่บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีจนถึงบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์ซ้อมบินในครั้งนี้ก็อาจจะทำให้เที่ยวบินพาณิชย์ที่ต้องบินที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยเกิดการ delay หรือว่าล่าช้าไปได้บ้างประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่ามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วล่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาที่ทำเอาเที่ยวบินพาณิชย์ delay ไปบ้างประมาณ แปดถึงสิบสอง เที่ยวบินนั่นเอง ซึ่งก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงกับเหตุการณ์ความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นด้วย นี่ประชาชนบางคอมเมนต์นะคะก็มีการมาคอมเมนต์เหมือนกันแบบทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมเลย มีการแจ้งเตือนหรือบอกอะไรล่วงหน้าไหมแบบนี้ประชาชนได้รับผลกระทบ และยิ่งมาในช่วงที่กำลังจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวใน high season แบบนี้ด้วยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะ เรื่องนี้นะคะทางโฆษกกองทัพอากาศก็มีคำชี้แจงเพิ่มเติมมาดังต่อไปนี้ค่ะ ขอยืนยันนะคะว่าสำหรับการปิดสนามบินเพื่อทำภารกิจดังกล่าวเนี่ยมีการแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริเวณโดยรอบสนามบินดอนเมืองเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็แจ้งเตือนสายการบินพาณิชย์ด้วย แล้วก็มีการฝึกซ้อมนะคะนักบิน หรือว่าทหารเพื่อที่จะมาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เป็นอย่างดีเลย เพื่อจะให้ใช้เวลาในการบินให้น้อยที่สุด ลดผลกระทบที่จะเกิดกับสายการบินพาณิชย์ และกับพี่น้องประชาชนให้เหลือน้อยที่สุดจริงๆค่ะ แต่ว่าท่านก็ขอชี้แจงอย่างนี้ถึงเหตุผลและก็ความจำเป็นที่จะต้องมาใช้สนามบินดอนเมืองก็เพราะอย่างนี้ค่ะ ตามปกติแล้วเนี่ยบริเวณสนามบินดอนเมืองนะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าเส้นทางวิ่งหรือว่ารันเวย์เนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประเภทแรกก็คือสำหรับเที่ยวบินพาณิชย์ แล้วก็ประเภทที่สองเนี่ยเป็นรันเวย์สำหรับในส่วนของกองทัพอากาศค่ะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งในส่วนทั้งสองส่วนเนี้ย ทางกองทัพอากาศเนี่ยก็อลุ่มอล่วยให้ทางเที่ยวบินพาณิชย์เนี่ยมาใช้บริการรันเวย์อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าเพื่อเป็นการช่วยลดบรรเทาปัญหาการจราจรทางฟ้าที่ค่อนข้างจะคับคั่งของการเที่ยวบินพาณิชย์เขาอะนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยทางกองทัพอากาศจะมาขอใช้สนามบินเนี่ยแค่ประมาณปีละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็เนื่องมาด้วยเหตุผลที่มีความจำเป็นจริงๆ แบบภารกิจสำคัญแบบนี้จริงๆเท่านั้นจริงค่ะ แล้วก็พยายามจะใช้เวลาให้น้อยที่สุดอย่างที่ได้บอกไป ก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทำความเข้าใจเหตุผลจำเป็นของทางกองทัพอากาศในส่วนนี้ด้วย แต่ยังไงก็ตามนะคะสุดท้ายแล้วทางโฆษกกองทัพอากาศก็ทิ้งท้ายนะคะว่าก็ต้องขออภัยนะคะสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนะคะในช่วง สอง วันที่แล้วกับพี่น้องประชาชนด้วย และหลังจากนี้ก็จะมีการพิจารณาปรับห่วงเวลาการฝึกซ้อม ตลอดจนรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความกระชับและก็รวดเร็วที่สุดเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในภารกิจต่อๆไปกับพี่น้องประชาชนค่ะอ่ะยังไงก็ตามทางโฆษกก็ออกมาชี้แจงถึงเหตุผลและก็ความจำเป็นนะคะที่เขาจำเป็นต้องมาใช้สนามบินดอนเมืองในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วนะคะแต่ว่าก็ฝากเอาไว้ละกันสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีไฟล์บินในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ช่วงบ่ายเนี่ยก็อาจจะเกิดความล่าช้าหรือว่า delay เล็กน้อย แต่ยังไงก็ตามไม่ต้องตกใจนะคะก็อาจจะเช็คกับทางสายการบินของคุณก่อนก็ได้ แต่วันนี้ทราบแล้วเนาะถึงเหตุผลและก็ความจำเป็นของเหตุการณ์ delay ที่อาจจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ นี้ค่ะเอาล่ะถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะคะฝากหน่อยละกันฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆคุณด้วยเผื่อเขามีไฟล์บินในวันดังกล่าวเหมือนกันกดหัวใจนะคะกดไลค์และก็แชร์ต่อไปเลยจ้า